ล่าสุดเนี่ยชาญเอิร์ลแห่งสเปนเซอร์ ผู้เป็นน้องชายคนเดียวของเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยเขาได้หย่าร้างกับภรรยาคนที่สามแล้วนะคะ งั้นมาทำความรู้จักแฟนสาวคนปัจจุบันของเขากันดีกว่าค่ะ แคทจามาน นักโบราณคดีชาวนอร์เวย์ เป็นเพื่อนร่วมงานของชาญเอิร์ลที่ แปด แห่งสเปนเซอร์ ในรายการพอดแคสต์ Rabbit Hole Detective ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ โดยแต่ละตอนเนี่ยเขาก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการตามหาที่มาและประวัติศาสตร์ของชิ้นโบราณวัตถุค่ะ แคทจามาเนี่ยจบการศึกษาปริญญาเอกมาจากสาขาโบราณคดีมหาวิทยาลัยบริสตอล แล้วก็มีลูกสาวมากับการสมรสก่อนหน้านี้หนึ่งคนค่ะ ซึ่งทั้งสองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาญหรือคาเรนเนี่ยต่างมีความสนใจในประวัติศาสตร์ แล้วก็โบราณวัตถุเหมือนกันเป็นอย่างมากค่ะ หลังจากที่ชาญเนี่ยประกาศหย่าร้างกับคาเรนเคาเต้แห่งสเปนเซอร์คนปัจจุบันแล้วเนี่ยก็มีแหล่งข่าวหลายแห่งเนี่ยรายงานว่าเขาเนี่ยได้หันมาสนิทสนมกับแม่ม่ายสาวแคทจามานที่มีอายุน้อยกว่าเขาถึง สิบแปด ปี ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีโปรเจกต์ทำโครงการขุดค้นอุทยานอัลทอปประจำตระกูลสเปนเซอร์ด้วยกัน ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาด้วยนะคะ แล้วแคทจามานเนี่ยก็ได้ยื่นฟ้องร้องต่อคาเรนเคาเตสแห่งสเปนเซอร์ในข้อหาที่นำข้อมูลส่วนตัวของเธอเนี่ยไปเปิดเผยอีกด้วยแหละค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ไม่ได้รับอนุญาตอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคประจำตัวของเธอ ที่รั่วไหลมาจากที่คาเรนเนี่ยได้เข้าไปเล่าให้ชาญฟังเกี่ยวกับเธอค่ะ